รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส เดินไปตามตะวัน ลุยฟันฝ่าตะลุย อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สูดอากาศแจ่มใส ไม่ว่าลมหนาวหรือร้อนยังไง จุดหมายข้างหน้ารอคอยเราก้าวไป ตามตะวันเดินตามฝันไป กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
ประวัติความเป็นมาวัดหนองจับเต่า ตั้งอยู่ที่บ้านหนองจับเต่า บนเนื้อที่ 17 ไร่ โดยเมื่อปีพ.ศ. 2480 ชาวบ้านรวมเงินกันซื้อที่ดิน เพื่อสร้างวัด ซึ่งอยู่คู่กับศาลเจ้าแม่เขาชีโอน ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านย่านนี้ โดยมีเกจิดัง ชื่อว่าหลวงพ่อไถ่ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องอยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัย อีกทั้งวัดนี้ตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียงของประเทศหลายแห่ง ได้แก่สวนนงนุชพัทยา พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์ สวนน้ำรามายณะ วิหารเสียน ภายในวัดมีปูนปั้นพระพุทธรูปมากมาย อนุสรณ์สมเด็จพระเจ้าตากสิน องค์พระยานาคา และพระยาเต่าเรือน การเดินทางสะดวกสบาย โดยใช้ทางด่วนมอเตอร์เวย์สาย 7 จากกรุงเทพ แล้วมาลงที่ด่านเขาชีโอน หรือมาทางถนนสุขุมวิทสายกรุงเทพสัตหีบ โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง 30 นาที ประมาณ 164 กิโลเมตร ดังนั้น ถ้าผ่านมาเที่ยวย่านนี้ ขอแนะนำให้แวะมาเที่ยว และสักการะบูชากันนะคะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า